และไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้นำทีมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดค่ะลงพื้นที่ไปตรวจที่ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ของอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะพร้อมกับยกระดับการทำงานเชิงป้องกันให้มากขึ้นค่ะ นายชยัน สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำทีมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ออกไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ห้างสรรพสินค้าวีสแควร์บิ๊กซีและโลตัสนครสวรรค์เนื่องจากได้รับรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและเทศบาลนครนครสวรรค์ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในบางโซนของห้างสรรพสินค้าวีสแควร์จำนวนหลายร้าน ซึ่งในขณะนี้อยู่ในช่วงการดำเนินการสอบสวนโรคและเร่งค้นหาผู้ติดเชื้อ โดยจะได้มีการปิดโซนส่วนจำหน่ายสินค้าไอทีเป็นเวลา 7 วัน และในส่วนของร้านที่พบผู้ติดเชื้อก็ได้มีการปิดร้านเฉพาะร้านนั้นๆ โดยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่าในภาพรวมของจังหวัดนครสวรรค์ในส่วนของห้างสรรพสินค้าและคอมมูนิตี้มอลล์ได้มีการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นอย่างดีซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้มีการออกเยี่ยมให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่จึงอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวว่าจังหวัดนครสวรรค์ให้ความสำคัญและจะวางระบบเพื่อไม่ให้มีผู้ติดเชื้อหรือให้มีผู้ติดเชื้อน้อยที่สุด โดยที่ขณะนี้ได้ดำเนินการทำระบบนครสวรรค์แคร์เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานความสะอาดปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ก็จะได้ยกระดับการทำงานในเชิงป้องกันให้มากขึ้น
ก็เนื่องจากว่าเราได้รับรายงานครับจากทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลนครสวรรค์ว่า พบผู้ติดเชื้อนะครับ ในบางโซน ของห้างวีสแควร์นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโซนไอทีซึ่ง แต่ก็เรียนนี้นะครับว่าวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อก็ได้มีการประชุมนะครับ ก็จะปิดโซนพื้นที่ด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นโซน ที่มีการขายสินค้าไอทีนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ ก็จะเร่งเรื่องของการตรวจเชื้อ กับ ระดับเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาขายของนะครับ ร้านค้าบางแห่งนะครับ ที่เราพบผู้ติดเชื้อ ก็จะปิดเฉพาะร้านที่เราพบผู้ติดเชื้อนะครับ แต่ยังไงก็ตามกราบเรียนว่าในภาพรวมของจังหวัดนครสวรรค์ในส่วนของ ห้างสรรพสินค้าและคอมมูนิตี้มอลล์นะครับที่ เราได้มีการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดนะฮะก็นับว่าทำได้ดีนะครับ จากนี้ไปเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวใกล้ปีใหม่แล้ว เราก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยว หรือที่ผู้ที่ผ่านแวะจังหวัดนครสวรรค์ให้ขอให้มั่นใจนะครับว่า ทางจังหวัดเรานะครับ แล้วคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยก็จะ ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็จะวางระบบเพื่อไม่ให้ มีผู้ติดเชื้อหรือให้มีน้อยที่สุดนะครับ